และในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการรับเพชรฟรีๆบัตรสร้างห้องมี skin ปืนด้วยนะครับ แล้วก็แฟชั่นถาวรด้วยฮะ กดติดตามกดไลค์ Subscribe แล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับ ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดมาสดๆร้อนๆหมัดยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นคอนยูนิคอร์น28-13 สิงหาคมหมัดยูนิคอร์นเปล่งประกายเล่นกิจกรรมครั้งแรกลดไปเลย 50% สำหรับกิจกรรมตัวนี้ผมได้สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ผมต้องบอกเลยนะครับว่าออกยากๆออกง่ายยาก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 มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่ม ผมแนะนำว่าต้องมีงบที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง คือ 700 เพชรก็ไม่ออกนะ ประมาณ 2-3,000 เพชรได้เลย และใครที่ไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนครับ มาเติมร้านลุงแว่นได้นะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ทักเฟซมาเติมกันได้นะผมสำหรับเพชรนะ ใครอยากจะเติมเพชร Free Fire ทักมาเติมได้ ผมเติมให้เองกดเองทุก ID แน่นอนครับแต่ต้องมีตังค์นะ ถ้าไม่มีตังค์มาเติมไม่ได้นะครับผมนะ ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหมัดยูนิคอร์นเก็บครบ3โทเค็นเพื่อเอามาแลกนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องยูนิคอร์นนะ สุ่มได้รับรองเท้าโพนี่ แล้วก็ท่าทาง juggle นะ juggle juggle โอ้โหโอ้โหโดนหัวโดนหัวใส่เข้าไปเป็นท่าใหม่เหมือนกันนะ อยู่ในกิจกรรมนะครับไม่ใส่แทนตัวนี้ไปเลยท่านั่งชักโครกแล้วกันนะ นี่แล้วก็สุดท้ายเป็นหมัดยูนิคอร์นนี่ทุกคน เมอร์ครัสไม่เรียบร้อยโคตรเท่ แล้วก็กิจกรรมต่อมากางเกงนอนลายสก๊อต กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 27 ถึง 13 สิงหาคม กางเกงนอนลายสก๊อตสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเขามีส่วนลดให้ด้วย ก็คือลด 20% 3 วันแรกเท่านั้น แค่ 3 วันนะ ตั้งแต่วันที่ 27 28 29 3 วันนี้ลด 20% แล้วก็สามารถเอาไปแต่ง Mix and Match กับชุดอื่นๆก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ากางเกงเนี่ยไปสุ่มมาแล้วนะ ก็ถามว่าหมดเยอะไหม ก็เกือบเกือบพันเพชรก็ว่าได้นะครับนะใครดวงซวยก็อาจจะได้มากกว่าพันเพชรหรือดวงดีอาจจะได้น้อยกว่าพันเพชรอะไรเงี้ยก็ลองสุ่มกันไป ซึ่งผมก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยนะครับว่า เกือบพันเพชรเหมือนกันนะ นี่เหลือ ประมาณก็800-900 เพชรนะครับ ตีไปประมาณเนี้ย800-900 เพชรก็ได้มาแล้วสำหรับกางเกงลายสก๊อตนะครับ เอาละกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่สายฟรีร่วมสนุกและก็ได้รับทุกคนมีโอกาสได้รับด้วย ก็คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ เริ่มวันที่ 2 สิงหาคม กิจกรรมประกวดไอดอล Free Fire ครั้งแรก เฟ้นหาตัวตึงสวยหล่อทั่วประเทศนะฮะ Free Fire Idol ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท พร้อมเพชรในเกมและไอเทมแบบจุกๆ สามารถลงประกวดหรือร่วมโหวตทุกคนก็มีโอกาสได้รับรางวัล เข้าใจไหมครับก็คือเราสามารถไปโหวตให้คนที่มาลงสมัคร Free Fire Idol ก็ได้ และเราก็มีโอกาสได้รับของรางวัลด้วยไม่ต้องไปลงแข่งไม่ต้องไปลงสมัครนะฮะแค่ไปโหวตก็ได้รับรางวัลนะ ส่วนใครที่อยากได้รับรางวัลเยอะๆแบบจุกๆนะต้องไปลงทะเบียนเป็น Free Fire Idol นะครับแล้วก็มีแฟชั่นแจกด้วยเห็นไหมฮะแฟชั่น 3 ชุดนะครับก็คือสีฟ้าด้านบนเห็นไหมชุดผู้ชาย 2 ชุดผู้ชาย 1 ชุดชุดผู้หญิง 2 ชุดนะครับก็แจกฟรีไปเลยสำหรับใครที่อยากจะได้นะฮะเริ่มให้ลงทะเบียนได้วันที่ 2 สิงหาคมที่หน้า Facebook Fanpage ของ Garena Free Fire ครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะใครอยากได้ของรางวัลฟรีๆและก็ไปโหวตกันได้นะใครอยากได้รับของรางวัลแบบจุกๆนะวันที่ 2 ถึง 13 สิงหาคมอย่าลืมกดติดตามไลค์ Subscribe แชร์และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ